สวัสดีครับวันนี้จะมาทำเงินจากเม็ดเบรกเกอร์เม็ดแมกเนติกนะครับให้เป็นเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเรากัดกรดไนตริกเสร็จแล้วเราก็มาทำการกรองเอาแต่น้ำนะครับเพราะตอนนี้เงินจะละลายเป็นน้ำไปแล้วแล้วเราก็มาตกด้วยเกลือนะครับน้ำเกลือเนี่ยแหละครับแล้วก็คนครับผม แล้วตะกอนก็จะกลับก้อนเป็นสี ขาวนะครับเป็นแป้งสีขาวนะครับแล้วเราก็ทำการเอาน้ำออกนะครับ เพื่อว่าจะได้เอาไปล้างน้ำร้อนนะครับนี่ครับผมล้างน้ำร้อนปุ๊บมันก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กรองออกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่โซดาไฟนะครับลงไปครับผมให้เปลี่ยนจาก เงิน สีขาวๆให้เป็นน้ำนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วมันก็จะเดือดแบบนี้นะครับต้องระวังหน่อยนะครับผม จากนั้นก็คนนะครับ คนให้เป็นน้ำดำๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมันน้อยไปเราก็ใส่เพิ่มอีกอันนี้คือหลังจากเราทำเป็นน้ำสีดำแล้วเราใส่ น้ำตาลทรายนะครับลงไปให้มันจับเป็น ตะกอนก้อน ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ล้างน้ำร้อนนะครับผม แล้วเราก็ทำการกรองแล้วก็เอาไปหลอมได้เลยนะครับกลายเป็นเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม